ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายึดครองใต้ล่า เซียวหลงเหยียนผู้สุขุมอ่อนโยนทำความเคารพไปชิงเหยียนจากที่ไกลๆไปชิงเหยียนชะงักฝีเท้าทำความเคารพตอบชายหนุ่มเช่นเดียวกันหญิงสาวมองส่งเซียวหลงเหยียนขึ้นไปบนรถม้า จากกันวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อใดหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นนางและเขาจะยังไม่กลายเป็นศัตรูกัน พี่หญิงใหญ่ไม่ไปกล่าวอันใดกับเซียวเซียนเซิงหน่อยหรือเจ้ากะเซียวเซียนเซิงกำลังจะจากไปแล้วนะเจ้ากะไปจินจื้อกล่าวเสียงเบา หญิงสาวส่ายหน้าน้อยๆช่วงปลายของยามเหมาหนึ่งกองทัพใหญ่ออกเดินทางตามแผนที่ไปชิงเหยียนวางไว้ไปชิงเหยียนนอนหลับพักผ่อนออมแรงเอาไว้ องค์รัชทายาทยืนมองส่งกองทัพห้าหมื่นนายที่เขานำมาค่อยๆทยอยออกจากเมืองมุ่งหน้าไปยังสนามรบอยู่บนกำแพงสูงในใจได้แต่ภาวนาขอให้สวรรค์คุ้มครองให้พวกเขาได้รับชัยชนะในครั้งนี้ แม้องค์รัชทายาทไม่เคยนำทัพออกรบในสงครามเลยสักครั้งทว่าเขาก็รู้ดีว่าหลังจากที่บุรุษทั้งหมดของจวนเจิ้นกัวกงเสียชีวิตลงหมดแล้วทหารของแคว้นต้าจิ้นล้วนเสียขวัญไปตามๆกัน มีเพียงการเอาชนะด้วยกำลังที่น้อยกว่าในสงครามครั้งนี้เท่านั้นจึงจะสามารถเรียกขวัญและกำลังใจของเหล่าทหารกลับมาได้ จึงจะข่มบารมีของซีเหลียงและหนานเยี่ยนได้ หลังจากกองทัพกองสุดท้ายเดินทางออกจากเมืององค์รัชทายาทหันกลับไปถามเฉวียนอวีคันทีรับใช้ข้างกายตอนนี้คุณหนูใหญ่กำลังทำสิ่งใดอยู่ ทูลฝ่าบาท ได้ยินว่าหลังจากที่คุณหนูใหญ่กลับไป นางนอนหลับทันทีพะยะค่ะเฉวียนอวีกล่าวยิ้มยิ้มคุณหนูใหญ่ต้องมั่นใจว่าครั้งนี้เราต้องได้รับชัยชนะแน่พะยะค่ะมิเช่นนั้นนางจะกล้านอนหลับได้อย่างไรองค์ชายวางพระทัยได้พะยะค่ะสงครามครั้งนี้ต้องชนะอย่างแน่นอน เมื่อนั้นชื่อเสียงขององค์ชายก็จะเลื่องลือไปทั่วทั้งใต้ล่าพะยะค่ะ องค์รัชทายาทบีบมือที่ซ่อนอยู่ในเสื้อแน่นหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น องค์รัชทายาทคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกำชับเฉวียนอวีเดี๋ยวส่งคนมาเฝ้าประตูเมืองเอาไว้หากค่ายหูอิงของกองทัพไปกลับมาจงขวางพวกเขาไว้ให้ค่ายหูอิงรอฟังคำสั่งอยู่ที่นอกเมืองก่อนห้ามเข้ามาในเมืองเด็ดขาด เมื่อฉินซ่างจื้อได้ยินก็ทราบได้ทันทีว่าองค์รัชทายาทต้องการขัดขวางไม่ให้ค่ายหูอิงของกองทัพไปพบกับไปชิงเหยียน องค์ชายกระหม่อมคิดว่าองค์ชายน่าจะทำตามคำแนะนำของคุณหนูไปเมื่อคืนขอกำลังเสริมจากเมืองผิงหยาง ส่วนหนึ่งลอบไปทำลายเสบียงของซีเหลียง อีกส่วนไปที่อำเภอเฟิงเพื่อดันดันหาเหยียนพะยะค่ะฉินซ่างจื้อกำหมัดคารวะพลางกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่ได้ที่ปรึกษาอาวุโสขององค์รัชทายาทส่ายหน้ากองทัพของเมืองผิงหยางมีไว้เพื่อข่มบารมีของหนานเยี่ยนหากเรียกใช้กองทัพของเมืองผิงหยางแล้วต้าเยี่ยนรู้ว่าแคว้นต้าจิ้นของพวกเราทำสงครามกับทั้ง ซีเหลียงและหนานเยี่ยนพวกเขาอาจเข้ามาร่วมด้วย ดังนั้นห้ามยุ่งกับกองกำลังทหารที่เมืองผิงหยางเด็ดขาด ฉินซ่างจื้อหงุดหงิดใจเถียงด้วยเหตุผลต้าเยี่ยนถูกต้าจิ้นรุกรานจนกลายเป็นแค่แคว้นยากจนแล้วปีที่แล้วต้าเยี่ยนประสบปัญหาอุทกภัยแล้วตามมาด้วยภัยแล้งหลังจากภัยพิบัติผ่านพ้นไปพวกเขาไม่มีแม้แต่เมล็ดข้าวกินชาวบ้านแคว้นต้านต้าเยี่ยนจะผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวนี้ไปได้หรือไม่ยังมิอาจรู้ได้ปีที่แล้วยังขอความช่วยเหลือจากทุกแคว้นอยู่เลย พวกเขาจะมีเวลามาวุ่นวายกับพวกเราได้อย่างไรกัน ที่ปรึกษาอาวุโสลูบเคราของตัวเองน้อยๆมองไปทางฉินซ่างจื้อด้วยท่าทีหยิ่งผยองกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ผู้นำของแคว้นต้าเยี่ยนมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมาก เรามิอาจดูหมิ่นได้นี่คือสิ่งที่ฉินเซียนเซิงคอยกำชับองค์ชายอยู่เรื่อยมามิใช่หรือเหตุใดวันนี้จึงกล่าวว่าต้าเยี่ยนอาจไม่รอดจากช่วงฤดูหนาวนี้ไปได้เล่า ถ้อยคำของฉินเซียนเซิงขัดแย้งกันเองเช่นนี้เพราะอายุยังน้อยอยู่สินะ ฉินซ่างจื้อขบกรามแน่นได้แต่หันไปมององค์รัชทายาทองค์ชายโปรดตัดสินพระทัยด้วยพะยะค่ะ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งองค์รัชทายาทจึงกล่าวกับฉินซ่างจื้อเราทราบดีว่าฉินเซียนเซิงหวังดีต่อเราทว่าฉินเซียนเซิงอายุยังน้อยต้องเรียนรู้จากฟางเหล่าอีกมาก ฉินซ่างจื้อ ไปชิงเหยียนตื่นขึ้นมาในช่วงกลางวันมีรายงานสถานการณ์รบเข้ามาไม่หยุดหย่อน ไปจินจื้อร้อนใจเป็นอย่างมาก นางอยากไปสืบสถานการณ์ที่ด่านหน้าแต่โดนไปชิงเหยียนบังคับให้อยู่รับประทานอาหารกลางวันอย่างเงียบๆยามเซินสองทหารเลือดท่วมตัวสามคนขี่ม้าเร็วเข้ามาในเมืองหวันผิงมุ่งตรงไปยังจวนที่ว่าการพวกเขาลงมาจากหลังม้าอย่างสะบักสะบอมขุนนางที่เฝ้าอยู่หน้าจวนที่ว่าการรีบประคองพวกเขาเข้าไปด้านในทันที เมื่อเห็นองค์รัชทายาททหารที่เลือดท่วมกายรีบร้องตะโกนองค์รัชทายาท กระหม่อมไร้ความสามารถพยาคกองกำลังทหาร ห้าพัน นายที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ที่หลุมโพรงกลางหุบเขาเวิ้งและกองกำลังทหารยอดฝีมือหนึ่งงอหมื่นนายที่หลอกล่อกองทัพซีเหลียยงเข้าไปในหลุมโพรงถูกทหารซีเหลียยงสังหารทั้งหมดแล้วพะยะค่ะ ทหารซีเหลียงรู้ว่าตัวเองติดกับดักจึงพากันโห่ร้องบุกกลับไปยังจุดซุ่มโจมตีที่หุบเขาเวิ้งทางด้านตะวันออกเพื่อสังหารกองทัพเสริมของแคว้นต้าจิ้นทั้งหมดพะยะค่ะ เมื่อองค์รัชทายาทได้ยินเช่นนั้นร่างทั้งร่างล้มพับลงบนเก้าอี้ทันทีตะโกนสั่งเฉวียนอวีด้วยใบหน้าซีดเผือดเร็วไปตามคุณชายไปมาเร็ว รั่วเจียงให้คนส่งข่าวมาว่าหลังจากที่ค่ายหูอิงกลับมา พวกเขาถูกองค์รัชทายาทกันตัวให้รออยู่ที่นอกเมืองไม่ให้เข้ามาในเมืองน่าจะเพื่อป้องกันไม่ให้ค่ายหูอิงพบกับคุณหนูใหญ่ขอรับเสี่ยวรั่วไห่โน้มกายกระซิบข้างใบหูของไปชิงเหยียนด้วยเสียงเบาหวิว พี่หญิงใหญ่ไปจินจื้อตะโกนพลางพุ่งตัวเข้ามาด้านในอย่างรีบร้อนนางเหนื่อยหอบเพราะวิ่งเร็วเกินไปแม่ทัพหวังที่นำทหารไปดักซุ่มโจมตีอยู่ที่หลุมโพรงกลางหุบเขาเวิ้งกลับมาแล้วเจ้ากะ แพ้แล้วเจ้าค่ะ กองทัพซีเหลียงบุกกลับไปยังจุดโจมตีทางฝั่งตะวันออกของหุบเขาเวิ้งแล้วเจ้ากะ ไปชิงเหยียนจับที่วางแขนของเก้าอี้แน่นเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยไอสังหาร หญิงสาวกันฟันแน่นลุกขึ้นยืนพลางกล่าวเสี่ยวซื่อหรู่สยงเปลี่ยนชุด เวลามาถึงแล้ว กองทัพไปของตระกูลไปจะเปลี่ยนแซ่ไม่ได้เด็ดขาด ฮ่องเต้ทรงหวาดกลัวว่าตระกูลไปจะสร้างกองทัพไปไว้เป็นกองทัพส่วนตัวไม่ใช่หรืออย่างไรนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกองทัพไปจะเป็นกองทัพส่วนตัวของตระกูลไปเท่านั้น เจ้ากะไปจินจื้อกำหมัดคารวะจากนั้นเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เซียวรั่วไหลำคอตีบตันเลือดพลุ่งพล่านจนไหล่สั่นไหวน้อยๆอย่างไม่รู้ตัวชายหนุ่มเดินออกมาจากห้องขอบตาร้อนเผากำหมัดแน่นวันนี้เขาจะลบล้างความอัปยศทั้งหมดให้ซื่อจือไปชีซานที่อยู่บนสวรรค์รับรู้ว่าเขากลับมาแล้ว เฉวียนอวีพาองครักษ์จำนวนหนึ่งขี่ม้าเร็วจากจวนที่ว่าการไปยังค่ายทหารเขาร้อนใจจนเกือบพลัดตกลงมาจากหลังม้าเจ็บจนใบหน้าซีดเผือดโดนทหารหน้าค่ายทหารช่วยประคองขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เร็ว องค์ชายเรียกพบคุณชายไปด่วนรีบไปตามคนมาเร็ว เฉวียนอวีปัดมือของทหารที่ช่วยพยุงออกรีบไปสิ ไม่ต้องแล้ว น้ำเสียงนิ่งขรึมของไปชิงเหยียนดังขึ้นเฉวียนอวีเงยหน้ามองเข้าไปในค่ายทหาร เห็นเพียงไปชิงเหยียนในชุดเสื้อเกราะสีเงินคลุมทับด้วยเสื้อคลุมกันลมสีแดงมือหนึ่งถือหอกยาวท่วงท่าอาจสง่างามฝีเท้ามั่นคงหนักแน่นเดินตรงเข้ามาหาเขารอบกายเต็มไปด้วยไอสังหาร คุณหนูใหญ่ไปในสายตาของเฉวียนอวีเป็นคนอ่อนโยนมีมารยาทเขาไม่เคยเห็นตอนที่รอบกายของ ไปชิงเหยียนเต็มไปด้วยไอสังหารเช่นนี้วันนี้เห็นไปชิงเหยียนอยู่ในชุดเกราะตัวหนาเขาตะลึงไปกับไอสังหารที่พร้อมยึดครองใต้ล่าของคุณหนูใหญ่จนร่างกายชาวาบไปทั้งร่าง ไปจินจื้อและเซียวรั่วไห่ที่อยู่ในชุดเกราะเตรียมออกรบเดินตามหลังไปชิงเหยียนดวงตาของทั้งสองคนนิ่งขรึมทว่าแววตาเป็นประกายแรงกล้าที่จะได้ออกรบ ไปชิงเหยียนเดินออกมาจากค่ายทหารกระโดดขึ้นไปบนหลังม้าที่เฉวียนอวีขี่มาก้มมองลงมามือหนึ่งกุมบังเหียนม้าเอาไว้กล่าวด้วยแววตาเย็นชาขอยืมม้าสักหน่อย ไม่รอให้เฉวียนอวีพยักหน้าไปชิงเหยียนควบม้าจากไปทันทีเซียวรั่วไห่และไปจินจื้อขี่ม้าที่องครักษ์ขี่มาตามหลังไปชิงเหยียนไปติดติด เฉวียนอวีที่ถูกประคองขึ้นมามองตามแผ่นหลังของไปชิงเหยียนไปใจของเขาเต้นรัวรีบกล่าวขึ้นเร็วๆรีบพยุงข้าขึ้นม้าเร็วเข้า องค์รัชทายาทที่อยู่ในจวนที่ว่าการเดินวนไปมาระหว่างแผนที่กับหน้าประตูอย่างกระวนกระวายไม่เห็นร่างของไปชิงเหยียนมาเสียนมาเสียเขาจึงหันกลับไปถามที่ปรึกษาทั้งสามคนพวกท่านมีแผนอันใดหรือไม่ องค์ชายควรให้คุณชายไปนำถารสางพลพลของเมืองหวันผิงขี่ม้าเร็วไปยังจุดซุ่มโจมตีทางทิศตะวันออกของหุบเขาเวิ้งพะยะค่ะฉินซ่างจื้อกล่าวขอแค่คุณชายไปต้านกองทัพใหญ่ของซีเหลียงไว้ได้ไม่ให้พวกเขากลับไปช่วยกองทัพซีเหลียงที่อยู่ในหุบเขา พวกเราอาจมีทางชนะพะยะค่ะ หนึ่งยามเหมาเวลาระหว่าง ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ นาฬิกา สองยามเซินเวลาระหว่าง สิบห้า ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์นาฬิกา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกติดตามรับใช้จนวันตาย มือที่กำลังลูบเคราตัวเองของฟางเหล่าซึ่งปรึกษาที่อาวุโสที่สุดชะงักค้างในทันที ระหว่างหุบเขาฝั่งตะวันออกเป็นของกองทัพซีเหลียงฝั่งตะวันตกคือกองทัพของแม่ทัพจางตวนรุ่ยกองทัพซีเหลียงถูกพวกเราต้อนอยู่ในหุบเขาอยู่กองทัพต้าจิ้นของพวกเราอาจจะชนะก็ได้ สงครามครั้งนี้มีเพียงวิธีที่ฉินเซียนเซิงกล่าวมาเท่านั้นที่จะทำให้กองทัพของเราชนะได้ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว สิ้นเสียงรัชทายาทหันไปมองทางประตูไปชิงเหยียนในชุดเกราะเดินเข้ามาในจวนว่าการกำหมัดคาราวะรัชทายาท ดวงตาของรัชทายาทไหววูบไปชิงเหยียนมาในชุดเกราะเช่นนี้แสดงว่านางต้องไปออกรบอย่างแน่นอน ไปชิงเหยียนหยัดกายตรงกล่าวอย่างฉับไวกองทัพของซีเหลียงมีจำนวนมากกว่าพวกเราหลายเท่านัก หากกองทัพดุดันของซีเหลียงบุกกลับไปที่จุดซุ่มโจมตีทางตะวันออกของของหุบเขาเวิ้งแล้ว เห็นว่าแม่ทัพจางตวนรุ่ยดักซุ่มอยู่ทางฝั่งตะวันตก พวกเขาจะไม่แบ่งกองกำลังออกไปโจมตีหรืออย่างไร หากพลหน้าไม้ของแม่ทัพจางตวนรุ่ยถูกทหารของซีเหลียงจัดการ กองทัพของต้าจิ้นทั้งหมดต้องโดนกวาดล้างจนเกลี้ยงอยู่ที่หุบเขาเวิ้งและยอดเขาจิวชวีอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินว่าโดนกวาดล้างจนเกลี้ยงรัชทายาทเสียวสันหลังวูบในทันที หากครั้งนี้กองทัพห้าหมื่นนายจบชีวิตลงที่ภูเขาเวิ้งทั้งหมดแคว้นต้าจิ้นก็จะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของแคว้นซีเหลียงและหนานเยี่ยนพวกเขาจะขยำอย่างไรก็ได้ ทว่าหากชนะสงครามครั้งนี้ตำแหน่งรัชทายาทของเขาก็จะมั่นคงชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วล่า หากพ่ายแพ้เขาคงไม่ได้เป็นรัชทายาทอีกต่อไป องค์ชายจะทรงลังเลไม่ได้แล้วนะพะยะค่ะฉินซ่างจื้อคุกเข่าอ้อนวอนเสียงดัง ไปชิงเหยียนกำหมัดคุกเข่าเข้าหนึ่งลงบนพื้นเช่นเดียวกันหญิงสาวกล่าวอย่างหนักแน่นครั้งนี้ไม่ว่าองค์ชายจะทรงอนุญาตให้กระหม่อมออกรบหรือไม่กระหม่อมก็ต้องไปอยู่ดีพะยะค่ะกระหม่อมเป็นนอคนวางแผนการรบในครั้งนี้ กระหม่อมไม่อาจทนเห็นทหารนับหมื่นต้องจบชีวิตลงเพราะความผิดพลาดที่หลุมโพรงกลางภูเขาเวิ้งได้ไม่อาจทนเห็นกองทัพไปที่เหลืออยู่โดนอวินพวกกวาดล้างจนหมดสิ้นจนเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตได้พะยะค่ะ รัชทายาทกำหมัดแน่นนึกถึงแผนการที่ไปชิงเหยียนเสนอเมื่อคืนและเช้าวันนี้ นึกถึงเรื่องที่เจิ้นกัวกงไปเวยถิงผู้ไม่เคยรบพ่ายแพ้กล่าวชมไปชิงเหยียนว่าเป็นยอดนักรบเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะให้ไปชิงเหยียนไปออกรบ รัชทายาทประคองไปชิงเหยียนเหยียนเลี่ยนฮุกขึ้นมอบตราทัพในมือให้ไปชิงเหยียนเช่นนั้นลำบากคุณชายไปแล้ว เราจะสั่งให้คนไปรวบรวมทหาร สองพัน นายที่คุ้มการเมืองหวั่นผิงมา กองทัพของแคว้นต้าจิ้นทั้งหมดที่อยู่ที่ภูเขาเวิ้งให้ฟังคำสั่งของคุณชายไปเพียงคนเดียว องค์รัชทายาทไม่ต้องลำบากหรอกพะยะค่ะก่อนที่เหยียนจะมาที่นี่เหยียนสั่งให้แม่ทัพรวบรวมกำลังทหารรอคำสั่งขององค์รัชทายาทแล้วทว่าองค์รัชทายาทเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์เป็นผู้นำของแคว้นทหารของเมืองหวันผิงจะไปออกรบทั้งหมดไม่ได้ต้องเหลือไว้คุ้มครององค์รัชทายาทหนึ่งพันนายพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนกล่าวเยินยอจบจึงหยิบตราทัพออกมาพลางกล่าวรัชทายาทได้โปรดรับสั่งให้ค่ายหุ่งแห่งกองทัพไปติดตามกระหม่อมไปยังหุบเขาเวิ้งด้วยพะยะค่ะ หากศึกครั้งนี้ไม่ชนะไปชิงเหยียนจะถือศีรษะมาพบองค์รัชทายาทพะยะค่ะ องค์รัชทายาทที่คุณชายไปกล่าวมามีเหตุผลพะยะค่ะที่ปรึกษาฟางเหล่ากล่าวขึ้น องค์รัชทายาทเป็นผู้นำของแผ่นดินต้องมีคนคอยคุ้มครองพระองค์พะยะค่ะ รัชทายาทขบกรามแน่นสงครามกระชั้นชิดเขาไม่อาจถ่วงเวลาได้ต่อให้ต้องป้องกันไปชิงเหยียนทว่ารอให้ชนะในศึกครั้งนี้ก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน ค่ายหูอิงอยู่รอฟังคำสั่งห่างจากเมืองออกไปครึ่งลี้เจ้านำพวกเขาไปเถิดรัชทายาทกล่าว ไปชิงเหยียนจะทำเต็มที่พะยะค่ะกล่าวจบไปชิงเหยียนเร่งฝีเท้าออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว รัชทายาทมองดูแผ่นหลังองอาจนั้นเขาเดินตามไปด้านหน้าสองสามก้าวอย่างอดไม่ได้เห็นไปชิงเหยียนเดินออกไปจากจวนโยนตราทัพในมือให้ไปจินจื้อจากนั้นก้าวขึ้นหลังม้ากล่าวเสียงหนักแน่น ไปจินจื้อจงรีบนำตราทัพไปที่ค่ายทหารนำทหารหนึ่งพันนายติดตามข้าไปสังหารศัตรูที่หุบเขาเวิ้ง ไปจินจื้อน้อมรับบัญชาไปจินจื้อกำตราทัพในมือแน่นขี่ม้าจากไปอย่างรวดเร็ว คุณชายเซียวรั่วไหโยนหอกเงินในมือให้ไปชิงเหยียน หญิงสาวรับหอกเงินด้วยมือข้างเดียวสะพายคันธนูเซ่อรื้อไว้ด้านหลังควบม้าทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว รัชทายาทรู้สึกร้อนเผาในลำคอนี่คือไอสังหารยามออกรบของแม่ทัพตระกูลไปอย่างนั้นหรือ สง่างามเต็มไปด้วยบารมี ทุกคำสั่งที่ออกมาจากปากของนางเต็มไปด้วยความปลุกใจทำให้ทุกคนพร้อมติดตามนางไปสังหารศัตรู ฉินซ่างจื้อยืนกำหมัดแน่นอยู่ด้านหลังรัชทายาท ฉินซ่างจื้อเพิ่งเคยมาสนามรบเป็นครั้งแรกเห็นท่าทีองอาจของไปชิงเหยียนก็อดนึกไม่ได้ว่าหากฮ่องเต้ทรงเชื่อใจในความจงรักภักดีของตระกูลไปปล่อยให้ตระกูลไปมีชีวิตอยู่ต่อไปยามบุรุษตระกูลไปอยู่ในสนามรบจะองอาจสักเพียงใดกันนะอย่าว่าแต่กองทัพของซีเหลียงเลยครอบครองทั้งใต้ล่าก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา ตระกูลนักรบที่สืบทอดมาร้อยกว่าปีของตระกูลไปแห่งจวนเจิ้นกัวกงรุ่งเรืองและมีเกียรติยศมากที่สุดในยุคของไปเวยถิงลูกหลานมากมายไม่มีผู้ใดไร้ประโยชน์เลยสักคนทุกคนมีปณิธานที่แรงกล้าทุกรุ่นมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันออกรบเพื่อรวบรวมใต้ล่าเป็นหนึ่งเดียวทว่าเจ้านายของพวกเขากลับไม่มีปณิธานยิ่งใหญ่ที่อยากจะครอบครองใต้ล่า ดังนั้นฮ่องเต้จึงหวาดระแวงในตัวตระกูลไป นี่คือเหตุผลว่าเหตุใดตระกูลไปจึงต้องตาย น่าเสียดายน่าเสียดายมากจริงๆ เซียวรั่วเจียงขี่ม้าติดตามไปชิงเหยียนออกไปจากเมืองมุ่งตรงไปยังจุดที่ห่างจากเมืองออกไปครึ่งลี้ เนินเขาที่ห่างจากเมืองครึ่งลี้ ทหารที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณกู่เศร้าของค่ายหูอิงสองคนนั่งอยู่ด้วยกันขณะสนทนากันเรื่องเสียงสัญญาณกู่เศร้าที่พวกเขาได้ยินเมื่อคืนว่าให้รอฟังคำสั่งก็ได้ยินทหารลาดตระเวนกล่าวว่ามีม้าเร็วมุ่งตรงมาทางนี้ เหล่าทหารค่ายหูอิงต่างพากันลุกขึ้นยืนกุมเชือกม้าในมือแน่นพลางมองไปยังต้นเสียง เซินเหลียงวีรองผู้นำค่ายหูอิงที่นั่งคาบฟางเส้นหนึ่งอยู่ในปากใต้ต้นไม้ลุกขึ้นยืนทันทีเขาหรี่ตามองไปยังที่ไกลๆเบื้องหน้าชายหนุ่มในชุดเกราะสีเงินอยู่บนหลังม้าในมือถือหอกงออิงสีเงิน เซินเหลียงอวีรู้สึกคุ้นเคยกับร่างนั้นเป็นอย่างมากเขาคายฟางที่คาบอยู่ในปากทิ้งพลางเดินไปด้านหน้าสองก้าวว่าเหมือนว่าเคยเห็นที่ใดมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออกจนเมื่อม้าควบเข้ามาใกล้คนบนหลังม้ากระตุกบังเหียนม้าให้หยุดลงอย่างแรงม้ายกขาหน้าทั้งสองขึ้นกลางอากาศอย่างตกใจเซินเหลียงวีจึงเบิกตาโพลง เสี่ยวเสี่ยวไปใส่ไหว ทหารเก่าแก่ของค่ายหูอิงได้ยินเสียงอุทานของเซินเหลียงอวีเมื่อเห็นว่าเป็นไปชิงเหยียนต่างพากันตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้น เสี่ยวไปไซไหวเสี่ยวไปไซกลับมาแล้ว ไปชิงเหยียนที่อยู่บนหลังม้ากำบังเหียนแน่น เมื่อขาหน้าทั้งสองข้างของม้าศึกเหยียบลงบนพื้นดวงตาคมกริบของหญิงสาวกวาดมองไปยังทหารทุกคนของค่ายหูอิงที่เหลืออยู่เพียงร้อยกว่านายกล่าวออกมาเสียงดัง ข้าคือบุตรสาวคนโตของรองแม่ทัพไปชีซานแห่งกองทัพไปไปชิงเหยียนวันนี้กองทัพของเราทำศึกกับกองทัพซีเหลียงอยู่ที่ภูเขาเวิ้งสถานการณ์คับขันผู้ที่กล้าบุกไปสังหารศัตรูเพื่อช่วยเหลือพี่น้องร่วมแคว้นจงขี่ม้าตามข้าไปยังภูเขาเวิ้งเดี๋ยวนี้ กล่าวจบไปชิงเหยียนหันมาควบจากไปพร้อมเซียวรั่วไห่อย่างรีบร้อน วินาทีที่เซินเหลียงวีมองเห็นร่างของไปชิงเหยียนขอบตาของเขาร้อนเผาในทันทีเลือดร้อนในกายพุ่งพล่านไปทั้งร่างเขากระโดดขึ้นหลังม้าพลางตะโกนออกมาเสียงดัง เซินเหลียงอวีขอติดตามรับใช้เสี่ยวไปไซจนวันตายค่ายหูอิงขึ้นม้า ทหารกล้าของค่ายหูอิงที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นระเบียบกระโดดขึ้นหลังม้าตวัดแส้ควบตามหลังไปชิงเหยียนไปอย่างรวดเร็ว ไปชิงเหยียนที่ควบมาเร็วไปยังภูเขาเวิ้งไปรวมตัวกับกองกำลังเสริม หนึ่งพัน นายของเมืองหวันผิงที่ไปจินจื้อเป็นผู้นำทัพระหว่างทางไปภูเขาเวิ้ง ไปจินจื้อควบม้าเข้าไปหาไปชิงเหยียนพี่หญิงใหญ่ นำธงมาหรือไม่ไปชิงเหยียนหันไปถามไปจินจื้อที่ควบม้าตามมา พี่หญิงใหญ่วางใจได้เจ้ากะ นำมาครบหมดแล้วไปจินจื้อรับประกัน เซินเหลียงวีไปชิงเหยียนหันกลับไปตะโกนเรียก เซินเหลียงอวีได้ยินไปชิงเหยียนตะโกนเรียกเขาจึงรีบควบม้าเข้าไปหารับคำด้วยเสียงตื่นเต้นข้าอยู่นี่ขอรับ เจ้าจงนำทหารค่ายหุงปีนขึ้นไปบนยอดเขาซึ่งเป็นทางออกระหว่างหุบเขาเวิ้งและยอดเขาจิวชวียิงธนูสังหารทหารซีเหลียงเพื่อคุ้มกันพวกข้านำธงของกองทัพไปไปปักไว้บนจุดที่สูงและเด่นที่สุดประกาศศักดากองทัพของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ